มาดูทีมต่อไปครับ อ้าวเริ่มต้นครับอาจารย์เซิร์ฟ โอ้ไม่เติมไม่ทันครับ
บ่ต้องทาแต่ว่าต้องรับลูกบอล ต้องเล่นยังไง บ่ขั้นแรกบ่ได้ทาก็ต้องรับ ต้องรับเลยว่า เขาออกเนี่ย
โอ้ออก อ้าวไม่ข้าม <laughs> เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วเปลี่ยนตัวเสิร์ฟ
โอ้นี่เฮ็ดสนามใหม่บ่ เออเฮ็ดเนี่ยมันคนมันหลายโพด
โอ้ย ยงอยู่ เรียบร้อย พลิกเน็ตเลย พลิกเน็ตเลย โอ้ หมดสิทธิ์รับเลยครับ โอ้
สองมือเลยเด้อสองมือเลยเด้อ สองมือเลยเด้อแค่สนามก็ชัด
โอ้หน้าอกพอดีเลย โดนหน้าอกปับพอดีเลยครับ
จับไว้จับไว้ จับไปทางด้านเดียวจบเลย ดี ดีอะไรดีอะไร
บอกนี่แมว
ดีดีเหมือนกัน
สี่เท่า
โอ้สีสำคัญเลย งามงามงามไปเอา ดีมาก สวยงาม
ห้าสี่
ดี
โอ้ไม่ข้าม โอ้ยเสียดาย โอ้เรียบร้อย โอ้ต่อเนื่องรับแต้มเดินต่อเนื่องเลย ออก
สามห้า สองนี่ว่า
โอ้ยลงพอดีเลย
เจ็ดสามสองสองนี่ว่าแย่งกันลงเลยบานนี่ หาเลย หกนั่นแล้วว่าเตะบ่ขาม
โอ้จัดไปเลยตัวเล็ก
ออก
จัดจัดคุยเข้าไป
เรียบร้อยครับชนะไป
เฮ้ยเราหลัง
เอานับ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 เขา
เขาทิ้งไงเขาทิ้งสุเบกไง
เดี๋ยวเมธเดี๋ยวจะได้ใครบ้างเนี่ยตัวเล็กเขาด้วย ดีดีดี
ไม่ให้เลย
หนึ่งศูนย์
อ้าวออกโอ้
ตรงนี้ไม่ได้
โอ้โห
หนึ่งสอง
อ่าระวังรอลูกครับ
มาแล้วมาแล้วจับจับ สวยงาม
โอ้ยไม่ข้าม ตักไม่ขึ้นครับ
มาในรุ่นนี้เราอัพ สวย
หัวเสา
เจ้าจึงตกนัด อ่า ดีดีดีนิดเดียว
สามสอง
งามงาม
ออกโอ้ย
เอาไว้นอกนานยังอ่ะ โอ้เอาไว้ ออกนานยัง ออกนานยัง
เมื่อกี้เพิ่งออกเมื่อกี้นี่ เออยังสั่นแหละสวยงาม
โอ้ยไม่ขึ้นครับตักไม่
สาม
ห้าแล้วห้าแล้ว สามสาม เออ
ห้าสามห้าสาม
โอ้ยไป
สาม
ดีดีดี
โอ้ยไม่ขึ้น
โอ้ ยเอ้ยมันกันดังเรื่องกันตั้งดีนะ ออกเฮ้ย ดี
สี่เจ็ด
สี่ต่อเจ็ด ยันได้อยู่ยันได้อยู่ ไก่ไก่ว่าเป็นยังดอกเป็นไงดี จำมานี่ ไก่โคตร
โอ้ยไม่ข้าม
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ใจยาใจยา โอ้ยแล้วมวยใจว่าสูง แย่แย่
โอ้
บ่บ่ผู้เดียวออก เอาหัวจะเข้ามาโอ้
ไม่ข้าม
ได้ โอ้
โอ้เรียบร้อย
ฝั่งโน้นได้
หนึ่งสี่
เวอร์มาเลยมัน
โอ้ยโอ้
ได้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 ตบมือเลย ตบมือเลยโอ้ยมันได้ตัวเสาไหม ดี สวยงาม ดี งามลูกนี่งามไปเลย
โอ้โอ้
ก็ฟุกว่า ไปเด็ดขวบเร็วเนี่ยวะ สวย
โอ้กับพลิกเน็ตครับมามา คลิปเรียบร้อย
โอ้ยเดิมยังออกกำลังกายคนไหนเอ้ยบอกตัวไปพวกกันเลยเดิมมาเดิมยาก
โอ้
นี่เสียที่มือแต่ก่อน โอ้รถสิมันอายุได้คนไหนเห็นเลย ดีดีดี ติดไปดำแล้วไงเนาะบ่ให้เขานะบ่หาเลยนะบ่ หาจะเกี่ยวเนี่ยก็ ยึดโรงแรมเลย
เอาว่าจะไหนเนี่ยไอ้แม่เก่า
โอ้ยแม็กจังไหนเนาะ
แล้วแม่แม่บักแมว
เอาจับเด่นจับเด่นตักขา เจ้าเดียว เจ้า
โอ้ยไม่ข้าม
โอ้ย
เดือนหก
เป็นไงขึ้นอีกของอ่ะ เจ้าหน้าที่ว่าไอ้ไปอ่อนนุชทำไมไป เรียกราคาเขาหมด ผมเรียกห้าร้อยมันได้ร้อยมันเรียกแปดร้อย
โอ้
เม็ดเดียว
แต้มเดียวครับแต้มเดียว
ออกสองออกสอง
ออกสามเลยอ่ามาตั้งไป
ตอนนั้นสู
โอเค
เงินหารมาซื้อไหมอีก
โอเคเปลี่ยนเกมจบไปเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
เยี่ยมครับ
เยี่ยมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ